เออเฮ้ยถ้าพี่ถูกนะ
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับผมมานาสตอรี่
อ๋อสตอรี่อะ
มานาสตอรี่ช่องมานาสตอรี่ครับพี่
อ๋อเดี๋ยวถ้าพี่ถูกนะ ผมจะตามไปถึงช่องเลยอะ
ฮะ เหรอ
ที่สามใบเนี่ย
โอ๊ย
เพราะถ้า
งั้นก็กดติดตามผมเลยสิ
ไม่รู้ว่าถ้าข่าวออกนะ บอกว่า <laughs> พี่ถูกอะผมก็รู้นะจำได้ เขาบอกเฮ้ยแหมเขาสายเราเราไม่เอา
เออ
เฮ้ย
ครับผมชื่อพี่อะไรครับ
โอ้ยอย่าเลย ผมเป็นตำรวจ
เป็นชาวบ้านแล้วกันเนาะ
ผมเป็นตำรวจอย่าอย่าอย่า
เออเป็นชาวบ้านเป็นชาวบ้านเออ
เออเออ
อยู่แถวนี้อ่ามา
ครับ มา
เออ
ผมก็อยากรู้นี่
แต่ละคนเนี่ยถามหน่อยบ้านอยู่แถวนี้ไหม
ผมอยู่ไกลที่ผมมาจาก
ลุงก็อยู่ไกลแต่เขาก็พอรู้เรื่อง
อ๋อลุง ลุงลุงอยู่ไหนฮะ
ผมอยู่ ก็อยู่หมู่หกแต่อยู่ในทุ่งโน่น
โอ้อยู่กลางทุ่ง
อ๋อแกจะอยู่ในนาอยู่ในอยู่ใน
ทางทุ่ง
อ๋อเป็นลุงที่ไม่ประสงค์
แต่ถ้ายามว่างผมก็มา
แต่แกก็พอรู้เรื่อง
ออกนาม
ถ้ายามว่างผมก็มาเที่ยวฟังเขาคุยกัน
เมื่อกี้ผมก็คุย ฟัง
ฟัง
อ๋อ
เออฟังเขามา
เขาคุยกัน
ลุงลุงมากี่วันแล้วเนี่ย
มันก็มาเกือบทุกวันนะบางทีก็มาเช้ากลางวัน
คุยเล่นกันนี่แหละ
เพื่อนเพื่อนกัน
ผมกลับ
มาคุยเล่น
บางทีก็
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
กันนะ
เพื่อนกัน
บางทีก็มาคุยมา
เรียนมาด้วยกันเนี่ย
เราเรียนรุ่นเดียวกันบางทีก็มาคุยกับเขา
เออ
เออ
บางทีก็ฟังข่าวมั่งแล้วไปดูตรงโน้นมั่งดู
อืม
ใช่
ใช่ใช่
ตรงนี้มั่งไปดูเขางมมั่งอะไรบ้างดูเขา
อืม
อ๋อผมว่า
ลอกตะวะมั่งอะไรมั่งเงี้ย
เพราะว่าวอผมไม่ดัง
อ๋อ
ไอชิบหายผมปิดวอไว้
ดูเขาลอกสวะเอาไผ่ขึ้นมั่งอะไรมั่งเงี้ย
อ๋อ
ผมปิดเครื่องไว้
ไม่ครูเขาตักไผ่ขึ้น
ว่าวอผมหลับไปไอชิบหาย
ก็มาดูครับ
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็
ตลอดสองสามวันที่ผ่านมาที่ที่ที่มาเนี่ย
คุย
มันก็
คนคนมาอ่าช่วยการหาเนี่ยเยอะไหม
เครียดกันนะ
เยอะครับประดาน้ำเยอะครับ
ประดาน้ำเยอะ
เป็นสิบครับ
เป็นสิบเลยนะ
ครับเรียกว่าประดานะ
มาได้กี่ลงมาได้กี่วันแล้วเนี่ยมามามาตามข่าวเนี่ย
ผมมาสามสี่วันแล้ว
สามสี่วันอ๋อ
เขาก็เครียดกันทั้งนั้นแหละมีเนี่ยผมก็มาถามว่าแกก็บอกโอ้โหอยากจะรู้เรื่องจังเลยเนี่ย
ฮะ
มาดูดู
ว่ามันจะได้จบจบๆไง
อืม
ครับ
มันแล้วเขาก็ยืนยันแล้วไงเขาบอกเขาไม่พูดอีกแล้วไงไอ้นิ่มเนี่ยเขาก็บอกไอ้นิ่มเขาไม่พูดอีกแล้ว
โอ
เขาบอกว่าเขาขอพูดคำคำสุดท้ายเขาบอกว่า
้ เออ
เขาก็บอกว่าเขาโยนไปแล้วอ่ะแล้วใช้เออเขาก็บอกเขาไม่พูดอีกแล้ว
จุดเดิม ครับ
เขาก็พูดกับตำรวจไปแล้ว
เออเขาบอกอยากรู้อะไรไปถามตำรวจเออเออเออใช่
อืมไปถามตำรวจเอาเอง
อ๋ออยากรู้อะไรให้ไปถาม
ใช่เออพี่พูด
ตัดบทไปเลยว่า
ตำรวจเอา
อืม
เขาให้ตำรวจไปแล้ว
เออ
อืม
เพราะเขาบอก
อยากจะรู้ก็ไป
เออ
งาน
ถามตำรวจเอาเอง
เขาไม่พูดแล้วเขาไม่ปีผาแล้วเขาอยู่เขาหนีไปแล้วหนีไปอยู่กับพ่อเขาแล้วนครศรีศรีนู่น
อ๋อ
ไม่ได้อยู่นี่แล้วไปคนละสี
ไม่ได้อยู่นี่แล้วเขาไปอยู่กับพ่อเขาแล้วเขา
ไม่ได้อยู่
เขาประกันตัวมาแล้วไง
นี่นะ ครับ
อ่าพ่อตำรวจให้ประกันนะ
ครับ
นี่นักข่าวจะไปก็ต้องไปที่
อืม
บ้านพ่อเขานครชัยศรี
อ๋อคนเมื่อกี้นี่นะอันนี้อะไรนี่ตรงไหนตรงแปด
ครับ อืม
อ๋อช่องเดียวกันปะ
เนี่ยหวัด
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีหวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้า
นี่ครับ
แม่ปิ่นอยู่ไหนนี่ปะแม่
อืม
เนี่ย ใช่
นี่ไง
ใช่เหรอแม่ปิ่น
นี่แหละแม่ปิ่น
ฮะ
เจอตัวจริงอะ
นะ
เออ
ฮะแม่ปิ่นฮะ
แล้วแล้วรู้น่ะเนี่ย
แม่ปิ่น
เอานั่งเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวแม่ปิ่น
นั่งนั่ง
เอามันไม่
วันนั้นหนูก็มานั่งกับแม่ปะที่
นั่งเลย
เอามานั่งกันครับมานั่งกันครับเชิญ
พี่
ใช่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 
นะครับนั่งคุยกันเล่นๆครับ
นั่งเลย
มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
มานั่งนู้นก่อน
นั่นไงไอ้หลัง
ฮะ
ที่ตำรวจก็สงสัยนะไอ้หลังนี่ไง
ไปร้อนร้อน
ที่ว่ามันบอกว่ามันรับสารภาพว่าอุ้มในนิ่มเอาว่าอุ้มเด็กไปอ่ะ
ร้อน อ่าอ๋อวันนั้นก็มานั่งหนูก็
อ๋อ
เนี่ย
มานั่งกับแม่นี่จำหนูได้ปะ
ครับ
ได้
นั่งเล่นตรงนี้ใช่ไหม
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
นะ
แล้วเจอไหมมีมี
ก็มันมาบอกว่า
ตำรวจได้เข้าไปหาไหม
คือ ตำรวจเขาได้ไป
เออเดี๋ยวคุยไว้ดีกว่า
ตอบแล้วไปสัมภาษณ์แล้วมัน
ครับ
มันสติไม่ค่อยดีไงเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวได้ดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรเงี้ยไอ้หลังอะนะ
อ๋อ
เขามันเป็นคนเนี่ยนะก็นั่งอะนะ
คุยได้เลย สติไม่ค่อยสติไม่ค่อยดี
ยืนมั่งนั่งมั่ง คือมันบอกว่าทีแรกมันบอกว่าได้เอาเด็กอะไปทิ้งข้างป่าหญ้าข้างทางอะ
เออ
แล้วไปมามันบอกว่ามันไม่รู้อีกแหละ มันบอกไม่ได้เอาไปทิ้ง
เออ อืม
มันก็พูดเนาะ
อืม
มันพอบอกว่าจะให้มันกินนู่นกินนี่นะเดี๋ยวถ้ารู้แล้วจะซื้อนู่นซื้อนี่กิน มันก็บอกว่ามันรับอีกแหละ มันก็บอกว่ามันเป็นคนเอาไปทิ้งเอง
มันก็พูดกลับไปกลับมาคนสติ
ครับ
คนมันเออใช่
สติไม่ค่อยดี
แล้วคิดยังไงกับข่าวที่เกิดขึ้นครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ผมอยู่นครปฐมผมยังเครียดเลยเนี่ย ผมผมยังมันดูในเฟซดูในไลน์แล้วมันดูในในไลน์ในเฟซมันยังไงอ่ะ
ครับ
ผมก็อยากจะมาดูว่ามันทำไมต้องมันว่าทิ้งตรงนั้นมันทำไมหาไม่เจอ
ผมมา มาทุกวันทุกวันคิดคิดถึงเด็ก
ฮะ
แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าสัมผัสกันว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้
ลมมันยังเป้ามั้ง
คอย
หมอนะ
อยากให้แม่
เออ
หมอเทวดาที่ว่า
แล้วเวลา
<laughs> ไม่ใช่หมอเทวดาไอ้เหี้ยหาว่าหมอ
เวลาแม่กินข้าวเนี่ยกินยังไงซื้อเหรอซื้อเหรอทำเอง
เออ
ไอ้ที่ว่าเขาเป็นหมอนะเขาบอกว่า
ทำเองซื้อสองคนไปทำ
อะไรล่ะ
ทำอะไรกินสักเลย
ว่าเด็กอยู่ตรงอะไรตรงสะพาน
หาอะไรกินได้ไหมแถวนี้มีเซเว่นไหมไม่มีใช่ไหม
อ่า เด็กอยู่ตรงนั้น เออสัมผัสนะ
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่เจอ
เออ ครับ
นั่นน่ะ
วันนี้ก็มาร่วมสังเกตการณ์อีกวัน
เออ ผมก็เออผมมาเพิ่งมาวันแรกเนี่ย
เพิ่งมาวันแรก
ยังเข้าไม่ถึงเลยก็เลยเจอป้าๆเนี่ย ผมก็เลยแวะคุย
อ๋อแวะแวะมาคุยก่อน
ไม่รู้ว่ามีที่จอดรถหรือเปล่า ฉันก็ยังไม่ได้เข้าไป ฉันก็จอดแอคอยู่ตรงนั้น
อ๋อ รถคันนี้ใช่ไหม
เออรถยนต์นั้น
เดี๋ยวแวะเข้ามานั่งคุย
ใช่ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันใช่ว่า
มันมีช่องเข้าช่องออกตรงสะพานหน่อยเดียวเอง
เออ แต่ถ้าอยากบอกเนี่ย อยากบอกผู้ต้องหายังไงบ้างครับ ให้พูดความจริง
ก็ยังอืมก็อยากนั่นแหละก็เหมือนว่าก็สงสารเขาเหมือนกันนะลูกเขาถ้ามันเป็นอย่างที่เขาพูดนะว่า ว่าเขาโยนทิ้งอะนะ
ครับ
ก็อยากก็ให้กำลังใจทั้งนั้นแหละ ทั้งเด็กทั้ง ทั้งอะไรทั้งแม่ ทั้งลูกเขาแหละ เราก็อยากเอออยากให้เขาเจอกันนั่นแหละ
ครับ
เขาจะได้ไปทำถ้ามันเกิดว่าเสียเนาะก็ได้ไปทำพิธีใช่ป่ะ
ครับผม
ให้มันถูกต้อง
ตอนนี้คิดว่าสังคมอยากรู้อะไรมากที่สุดตอนนี้ฮะ
แต่ถ้า
ได้ทำบงทำบุญได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อยากอยากเจอเด็กอยากเจอน้องใช่ไหม
ใช่ก็อยากให้เขาได้เจอเด็กอ่ะ ทุกคนจะได้
เออ
เออ แล้วเรื่องมันจะได้จบไง
ครับผม
เออ ถ้ามันไม่เจอเด็กมันก็อย่างเงี้ย มันก็ต้องอย่างเงี้ยมันมันหาข้อยุติไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ผมเองผมก็อยากให้ให้มาให้กำลังใจทุกคนแหละเนี่ยผมเห็นนะโหตากแดดตากอะไรกันเนี่ย
เออมา ครับ
ลงน้ำพุพุโผล่โผล่พุพุโผล่โผล่ผมก็ไม่รู้ว่า แล้วหมอเขาก็ชี้นำนะเดี๋ยวอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ หมอก็ชี้เขาก็ชี้ไปเรื่อยอ่ะ
ครับผม ครับผม
มันก็ยังไม่เจออ่ะ
อ๋อ
เออ
ยากลำบาก
เออ
ครับผม
ยาก
เอาเอาเอาก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม
อืมอันนี้มันอันนี้ ครับผมครับผม
ใช่ใช่
ครับผม
ขอบใจมาก
เออ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วคุณยายเป็นยังไงบ้างบ้านอยู่ใกล้เนี่ย
เนี่ยมา
ก็
เป็นยังไงบ้าง
แกเอาไปเอามาคืนนี้
เอ๊ะไม่โดนเลยนะ
อ่ะผมก็ถามความรู้สึกของชาวบ้านนะที่
นู่นช่อง ช่องไทยรัฐนู่น
อยู่ที่นี่เนาะว่าเป็นอย่างไรเขาก็นี่แหละครับผม
นู่นช่องไทยรัฐ ช่องไทยรัฐช่องสามสองจำได้
เขาก็มาถ่ายกันดีดีแล้ว
อืม นั่นแหละมันทุกคนก็อยากเนาะ
ใช่เจอเรามั่งเขามั่ง
อยาก มันต้องสารทั้งเด็กทั้งแม่เด็กก็สงสาร
ใช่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 
คือแม่เด็กเนี่ย
อืม
บางทีเขาอาจจะพูดจริงก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่
แต่เราก็ยังไม่ไม่ยังไม่ยังหาเบาะแส
แม่เด็กมันใกล้ชิดกว่าเรา
เออ
เรา
นะ
ที่หยุดแล้ว
อ่ะโอเค สัมภาษณ์ต่อได้เลยครับผมอ่ะได้ครับนี่ครับ ก็มาถามความรู้สึกของชาวบ้านนะครับ
อ๋อ
มาเป็นอย่างไรบ้างอ้าวขอบคุณลุงมากๆครับ
ถามไม่ได้
ถามข่าวถามข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างตลอดหลายวันที่ผ่านมาลุง
มันก็
ถาม
ผมก็ดูเขา
อ๋อไก่ตีใช่ป่ะ
สิบกว่าคนที่ประดาน้ำเขางม กลับไปกลับมามาสักสามเที่ยวก็ไม่ไม่มีอะไรเลย
คิดว่าเป็นการหาที่ค่อนข้างละเอียดไหมของทีม
ได้ได้บอกได้ครับ
ละเอียดครับ
ละเอียดเนาะ
เพราะมันถี่
บอกได้ลุงตั้งตั้งตั้ง
ลงกันถี่มากเลย
ครับ
จะได้ เออเผื่อเผื่อลืมตัว
ตั้งสิบกว่าคนนี่มันถี่คลองไม่ใหญ่
ครับ
คลองนี้ไม่ใหญ่สิบกว่าคนนี่มันถี่
อ๋อนี่เขารอรถ
อืม
แต่งมกลับไปกลับมาสามเที่ยวสี่เที่ยวก็จนยัน
สวย รอ เมื่อกี้เขามาขายสามใบ
ยันสิบเอ็ดโมงอะ
ครับ
มันลงท้ายด้วยศูนย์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 สาม
ตั้งแต่สองโมงลง เอาเรือยางมาสสามลำ
อืม
ลุงเขาก็ไม่เอา
ครับ
ก็ลงกันไปลงกันมา
ผมผมว่าให้ผมผมก็ไม่เอา
บางคนก็มีไฟสวมตรงหัวด้วย ลงใต้น้ำ
อืม
แต่ก็มีโดมอะนะ
อืม
โดมที่ลงน้ำอะ
ครับ เป็นโดรนใต้น้ำ
โดมใต้น้ำอะลงก็ไม่เจอ
ครับ ไม่เจอ
ผมก็นั่งดูตรงคอสะพานนั่นแหละ
ครับ
ไม่เจอเลย
อืม
ดูจะหิวข้าวเลย
อืม
ไม่เจอนะ
มามาทุกวันเลยใช่ไหมครับแล้วที่นี่
ผมมาทุกวัน
มาทุกวันบ้านก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้
ไม่ใกล้แต่ผมมาทุกวันอะไม่ใกล้แต่ผม ผมหมดงานผมก็มา
โอ้เสร็จ
ทำงานบ้านเสร็จผมก็มา
ครับ
มาดูทุกวัน
มาดูทุกวัน
เราก็อยากจะอยากจะให้เขาเจอ อยากจะรู้ว่า
แล้วมันไม่สิบบาทพูดแล้วมันต้องเป็นเมียดีนะ
เออ แม่เขาก็อยากทำบุญ
ครับ
ขอให้เจอเสื้อหรือเจออะไรอะไรผ้าห่มอะไรเงี้ย
ครับ
ผ้าขนหนูอะเขาจะเอาไปทำบุญ
ครับ ครับผม
อันนี้ไม่เจอ
ยังไม่เจอเนาะ
ไม่เจอเลยเลย
ครับผม
น้ำมันบอกว่า
เราก็สงสารว่าเออให้มันเจอสักอย่างนะทำบุญแล้วได้เออมา
ครับผม
มาช่วยกัน เราหมู่
ได้อยากได้ศพน้องมาทำบุญเนาะ
หมู่บ้านเดียวกันนี่หมู่บ้านเดียวกันแต่ผมอยู่ห่างไป
ครับผม
ก็แค่นั้นแหละ
ครับผม
แต่ก็มาทุกวัน วันนี้ก็มาตั้งแต่สองโมงเช้า
เออ
ก็มาดูก็ ไม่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 ได้อะไรเลย
ความรู้สึกอะเนาะความรู้สึก
ครับ ก็ มมีความรู้สึกอยากให้เจอ
อยากจะให้เจอจะได้ทำบุญด้วยกัน
อยากให้ อา
ถ้าให้เขาทำบุญเราได้ร่วมด้วยไอ้ทำบุญเนี่ยเราชอบ
ครับผม ครับผม อะงั้นขอบคุณลุงมากๆครับผม
ครับครับโชคดีครับ
ครับผม ก็เป็นความรู้สึกของชาวบ้านครับทุกคนครับที่อยู่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่แถวๆเนี้ยครับผมก็มาร่วมสังเกตการณ์บางคนก็ทราบข่าวก็เพิ่งมานะครับ แล้วก็บางคนก็ติดตามมาตั้งแต่วันแรกเนาะก็อยากให้เจอน้องครับทุกคนยังไงร่วมส่งกำลังใจกับทีมค้นหาเนาะแม้เป็นโอกาสที่ริบหรี่แต่เชื่อว่าจะเจอน้องครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ。